ฟังราคานะครับ กี่บาทครับ
600,000
600,000กี่บาท
900,000 กว่า ค่ะ
900,000 บาท มาในสนนราคา
800,000
นี่คือ
ความพิเศษของไม้แผ่นนี้ก็คือกว้างประมาณ150 เซนต้นเดียวเลยแล้วไม่มีตำหนิเลย
ครับ
ต้องมีอายุ400กว่าปีอย่างเงี้ยค่ะ
ขออีกทีนะต้นนี้กี่ปีนะ
ค่ะ 400กว่าปีถึงจะได้หน้าใหญ่ค่ะ
400 ปี หมายความว่าจะได้ไม้แบบนี้มาเราก็ต้องมีท่อนซุงหนึ่งท่อนที่มันใหญ่มากๆแล้วก็เฉือนออก
ใช่ ค่ะ ก็โอบกันเยอะเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้อันนี้มาสไลด์มาเป็นแบบนี้ถามจริงคนประเภทไหนเอาโต๊ะกินข้าวตัวละล้านกว่าอะไรเงี้ยอ๋อ
มันเป็นยูนิคของคนว่าเข้าบ้านปุ๊บโหว้าวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่Kongstoryครับวันนี้จะพามาพบกับความลับของโต๊ะประชุมและโต๊ะอาหารของมหาเศรษฐีของประเทศไทยและนักการเมืองระดับประเทศนะครับเรื่องมีอยู่ว่าเวลาเนี่ยไปประชุมตามบ้านของบอกว่ามหาเศรษฐีใหญ่ๆแล้วก็นักการเมืองใหญ่ๆของประเทศนี้นะครับเขาจะมีโต๊ะ ที่แบบเป็นไม้ชิ้นเดียวอะที่นึกไม่ออกว่าต้นจริงเขาจะบอกว่าอายุขนาดไหนใหญ่เพียงใดวันนี้มาเจอพี่ป่วยพอดีเขาจะบอกว่าไอ้โต๊ะแบบที่ว่าเนี่ยหน้าตามันมาจากไม้แบบใดครับพี่ป่วยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณก้องค่ะค่ะค่ะ
โม้กับเพื่อนๆไว้เขาใช้อย่างนี้กันเหรอครับจริงหรือไม่อย่างไรครับ
จริงค่ะส่วนใหญ่ก็เรามีไม้ตั้งแต่5 เมตร6 เมตร7 เมตรบางที9 เมตร10 เมตรเลยค่ะ
ครับผม
ลูกค้าก็จะชอบ
เขาเรียกว่าไม้อะไรครับ
ขายแต่ไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้สักไม้ค่ะที่เป็นไม้เนื้อแข็งแต่จะมีไม้ตัวหนึ่งชื่อไม้บูบิงก้าลายสวยแล้วก็เป็นไม้ไซเตสก็คือจะเป็นไม้หวงห้าม
ครับ แบบ อ๋อ
นำเข้าจากแอฟริกาค่ะ
ไซเตสคือ
ต้องรอสัมปทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะ
อ๋อครับไอ้ไม้ที่ว่านั้นหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
นี่คือ
ตัวนี้เป็นไม้มะค่าค่ะ
ไม้มะค่า
ความพิเศษของไม้แผ่นนี้ก็คือหน้ากว้างค่ะหน้ากว้างประมาณ150
ครับ
เซนต้นเดียวเลยแล้วไม่มีตำหนิเลย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะต้องมีอายุ400กว่าปีอย่างเงี้ย ค่ะ
ขออีกทีนะต้นนี้กี่ปีนะ
ค่ะ 400กว่าปีถึงจะได้หน้าใหญ่ค่ะ
400 ปีอย่าเพิ่งนะหมายความว่าจะได้ไม้แบบนี้มาเราก็ต้องมีท่อนซุงหนึ่งท่อนที่มันใหญ่มากๆแล้วก็เฉือนออก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็โอบกันเยอะเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้อันนี้มาสไลด์มาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้มาจากที่ใดครับ
ค่ะ ไม้นำเข้าค่ะลาวเขมร
ลาวเขมร
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฟังราคานะครับกี่บาทครับ
จริงๆก็เกือบล้านแต่ว่าตอนนี้มาลดเยอะค่ะ
เหลือ
เหลือ600,000ค่ะ
600,000ถามจริงคนประเภทไหนเอาโต๊ะกินข้าวตัวละล้านกว่าอะไรเงี้ย
เขารู้ถึง value ของไม้แล้วก็รู้ว่าไม้มันหาไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นยูนิคของคนว่าเข้าบ้านปุ๊บโหว้าวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ว่าสวยแล้วเดี๋ยวพาดูอีกอันพาดูอีกอัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อันนี้เป็นไงล่ะโอ้โหอันนี้เรียกว่า
ตัวนี้เป็นไม้บูบิงก้าที่บอกอะค่ะว่า
เดี๋ยวพึ่งนะ ไม้อะไรนะ
บูบิงก้าค่ะ
บูบิงก้าคืออะไรคะ
ก็ถ้าคนไทยจะรู้จักง่ายๆว่าประดู่ลายแต่จริงๆมันไม่ใช่พันธุ์ประดู่แต่ว่ามันเป็นพันธุ์บูบิงก้าซึ่งเป็นไม้ไซเตสเป็นไม้หวงห้าม
ครับ ครับ เป็นไม้ไซเตสคือไม้หวงห้าม
ค่ะ ใช่ค่ะแต่นำเข้าจากแอฟริกา
นำเข้าจากประเทศแอฟริกา
ลายเลยทุกอย่างลายแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นมัน มันมีความเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันต่างกันนะคะสวย
ครับไซส์เท่าไหร่
ตัวนี้ความยาวประมาณ5 เมตรอะค่ะ
ครับกี่บาท
<chuckles> ตัวนี้ราคาสูงนิดหน่อยค่ะก็ประมาณเหลือหลักประมาณ900,000
ครับ
กว่า ค่ะ
900,000 บาทยาวเท่าไหร่นะ
ค่ะ 5 เมตรค่ะ
5 เมตรวันนี้ 900,000 บาท
ค่ะ
อีก10 ปีขายได้ไหม
ขึ้นชัวร์ ขึ้นชัวร์
วันนี้ซื้อ 900,000 10 ปีจะเป็นเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ต้องมี 2-3 เท่าอะค่ะ
2-3 เท่าวันนี้ซื้อ
ค่ะ
900,000
คือไม้ตัวนี้บางทีเป็น10 ปีไม้ไม่เข้า
ครับ Exclusive หายากสุดๆ
ใช่นี่อันนี้แบบอันนี้แบบตัดตรงเพราะว่าไม้ต้องต้นใหญ่มากถึงจะตัดขอบมันออกได้
ครับ อ๋อฮะ
แต่ว่าก็จะได้ความเรียบๆอันนี้สำหรับลูกค้าชอบความหรูหราก็จะชอบแบบนี้
ครับ ครับมาในสนนราคา
ประมาณ 7-8 แสน
แต่เดี๋ยวก่อนตรงนั้นใหญ่กว่าตั้งเยอะ
ไม้ต้องดูที่ลายดูที่ขนาด
อ๋อดูไม้ต้องดูที่ลาย
อย่างเงี้ย ตัวนี้มันเป็นเนื้อมัน
มันเนื้อ
ค่ะ
มันเฉือนข้างๆออกแล้ว
ใช่ค่ะค่ะ
800,000 บาท
ตัวนี้ 850,000
850,000
ต้องดูลาย
อ๋อ
ลายหายาก
ที่ป่วยหายากหมดเลยนะ
หายากหายาก หายาก
ยากยังไง
ก็รายการคุณก้องก็ต้องเอาของที่ แบบ
อ๋อ
หายากๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันเหมาะสำหรับบอกว่าไม่ใช่ใช้แล้วรวยอันนี้รวยแล้วใช้
ค่ะ
แต่อันนี้
ค่ะพวกนี้ไม้มะค่าค่ะ
ไม้มะค่าคืออะไรครับ
คือไม้มะค่าจริงๆจริงๆก็นิยมมากในบ้านเราแต่ข้อพิเศษอย่างเงี้ยอย่างตัวนั้นถ้าคนชอบหน้ากว้างก็
อ๋อ อ๋อ
1.20 เมตรแต่ตัวเนี้ยเป็นร้อยร้อยแผ่นกว่าจะได้ลายอย่างเงี้ยเป็นลายเกล็ดปลานี่คือธรรมชาติของเขาเลย
ครับ ครับ อ๋อ ลายเกล็ดปลากี่บาท
ขายประมาณ400,000
400,000 บาทไม่แพงอะครึ่งล้าน
ค่ะ ค่ะ
โอเคแต่ถือว่านี่คือใช้คำว่ามูลค่าจากกาลเวลาฝากบอกเลยว่านี่คือโต๊ะที่มีอยู่จริงสร้างมูลค่า
ค่ะ ค่ะ มันเป็นยูนิคอะค่ะ
ครับ
ไม้มันทั้งชิ้นทั้งชิ้นแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นลายเอกลักษณ์มันไม่เหมือนกัน
ครับไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับนี่คือมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่งผ่านมาหลายร้อยปี
ค่ะ ค่ะ
จากธรรมชาติแต่ต้องขอบอกว่าเราก็เป็นความลับที่เราอยากรู้มานานสิ่งนี้เป็นสิ่งถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ได้มาได้มาอย่างถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
และเรามานำสิ่งนี้มาให้กับผู้ที่เห็นคุณค่าของมันเพื่อจะได้ส่งต่อ
ค่ะ ค่ะ
ไปรุ่นสู่รุ่น
ค่ะมันเก็บได้แบบ ชั่วลูกชั่วหลานอะแล้วก็มีมูลค่าจริงๆเป็นร้อยร้อยปี้
ครับ ใช่แล วสยามโรสวูด Facebook เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะคุณก้องค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ